เอาเดียวมันขาบมันเขาก็ขาบอันเดียวแล้วเขาจับบ่ได้เนาะ
นี่ นี่นี่
สองอันก็เต็มปากกันยะเลยอ่ะ พูดโดดมาแล้ว เห็นตรงนั้นว่า
เวให้อาหารกระรอก กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสวัสดี FC สู่คู่สู่คนเด้อจ้าฟังลาวฟังไทยเด้อพี่น้องแล้วก็อยู่ต่างประเทศเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube น้องน้ำสาวลาวคนอินดี้2จ้าสบายดียามแลงเด้อพ่อแม่พี่น้อง สวัสดียามแลงเด้อจ้ามื้อนี้สาวน้ำมาคนเดียวคุณแม่ก็หลับไปแล้วนะคะ พี่สาวก็บ่ได้มาเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เนาะน้ำสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งสองสาวลาว นะจ๊ะ ที่เพิ่นได้ไปเที่ยวประเทศไทยอะพี่น้องแล้วก็ที่สำคัญเลยคือเพิ่นได้ไปให้อาหารกระรอกอยู่ในสวนบ่แม่นสวนอิหยังเด้อพี่น้องเอ้ยเป็นสวนจตุจักรหรือว่าสวนสาธารณะที่อยู่ทางกรุงเทพหรือว่าประเทศไทยเนาะค่ะ สาวน้ำก็เห็นคลิปนี้หรือว่าสาวน้ำก็สิขออนุญาตนำคลิปนี้จากช่อง YouTube ตามประสาบ่าวลาวมาเปิดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะจ้าเอาเป็นว่า สิน่ารักส่ำใด ความรู้สึกของสาวลาวที่ได้มาเที่ยวประเทศไทยหรือว่าได้มาหาอันกระรอกสิเป็นแนวใดเดี๋ยวเราไปเบิ่งชมกันเลยเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องนี่ค่ะมีใครรู้จักบ้าง เลาก็เป็นยูทูบเบอร์ดังอยู่เด้พี่น้องเนาะอยู่แถวทางปากเซเนาะค่ะ นี่ทุกคนนี่นะคะ นี่ นี่นี่นี่สองสาวนะคะ นี่
โอ้ใบลาพัก
โอ้เฮ็ดไว้ลาพักมาเห็นไหม
เห็นเอื่อยมากอยากมานั่ง
นี่ทุกคน
หัว
โอ้ครัวอยู่กลางสวนอันนั้น นี่นี่ทุกคน
เอาเดียวมันขับมันเขาก็ขาบอันเดียวแล้วเขาจับบ่ได้เนาะ
นี่สาวลาวมาให้อาหารกระรอกแล้วนะคะ
พูดโดดมาแล้ว
พ่อแม่พี่น้อง นี่นะคะ
เห็นตรงนั้นว่าครับสำบายดีทุกคน นี่บาลาอยู่ที่สวนจตุจักรนะ แล้วก็พาน้องๆมาจากเมืองลาวนะที่ลาว
นี่ สาวจันน้องจัน
จากประเทศลาวเนาะมาเที่ยวฝั่งไทย ได้เห็นประเทศไทยแล้วจันดีใจแฮงเนาะ
ดีใจแห้งนะน่ารักไหมเนาะ
นี่มาครั้งแรกวันนี้นะ โอ้
สาวจัน
แต่น้องเดียมาหลายเทื่อแล้ว
สาวเดีย
แต่ว่าบ่เคยมาเที่ยวบ่
แม่นแต่ว่าบ่เคยมาแถวนี้จักเทื่อเนาะจะได้มาครั้งเดียว แต่ข้าวบ่ทันเปิดช่อง YouTube
อ๋อขันป้าไปป้าไป
สาวเดียเนาะ
ตอนนี้เฮาก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งอยู่พุ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง
น้องเดียกับน้องจันสาวลาวนะคะ
เคยเห็นเนาะ ดีใจแฮงตื่นเต้นเนาะ
ดีใจตื่นเต้นเพิ่นว่าพี่น้อง
ตื่นเต้นหลาย
ตื่นเต้นหลายน้องจันจะมา
ก็เข้าใจความรู้สึกเพิ่นเนาะอยู่เนาะพี่น้องเพราะเป็นครั้งแรกเนาะค่ะ
พูดเห็นบ่ตึก งาม
สูงไหมพี่น้อง
โอ้ตึกคือสูงแต่เพิ่นว่า
หุ่นแม่ของจันดาเทียบ
ป๊าโธ่
โอ้ตาดีเลยของจันดาวเทียบ
เห็นจั่งซี้แล้วแบบ
แปด
ก็คิดฮอดเด้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าสนามก็มักไปในสวนจตุจักรนี่เนาะจ้ะ
นี่น้องเดียครับบ่เคยขึ้นบันไดเลื่อนบ่ขึ้นเลยบ่กล้าขึ้น เพิ่นขึ้นบันไดเลยเพิ่นย่างขึ้นบันได
น้องเดียสาวลาวแล้วก็สาวจันน้องจันนะคะสองพี่น้องเลยพี่น้อง
เดี๋ยวสิพา จักเทื่อ
ว่าอยากให้เอาลงแต่ว่าบอก สะพานที่มาขามน้ำพ่อพี่น้อง สะพานที่ว่าครับ
โอ้ส่ำว่าสนามไปอยู่ในสวนจตุจักรเลยพี่น้องเอ้ยตอนนี้เนาะค่ะ
โอ้ยหลายพุ่นย่างบ่
เห็นแล้วก็มีความคิดฮอดสนามมักอะเพราะว่าบรรยากาศดีพี่น้องแบบมันไปแล้วมันแบบ
สุดที่พุ่น ย่างลงพุ่นเลย วิวถ่ายวิวดอกไม้
มันสามารถนั่งเล่นนั่งจักชั่วโมงก็ได้เพิ่นบ่ได้เก็บเงินน่ะพี่น้อง อยากนั่งอยากนอนนี่ก็ได้เนาะสวนเพิ่นก็เป็นสวนที่สะอาดหั้นน่ะ
อยู่ประเทศไทย
มีแต่สถานที่สวยๆให้เราถ่ายรูปเนาะ
คือว่าเขาจะเอิ้นต้นจำปาเมืองไทยบ่ ตอนนี้มันเศร้าพี่น้องไปสะพานกันเลยเนาะ
ตอนอาจารย์ปิดเทอม
บ่เป็นไปได้ค่ะ
โอ้เฮ็ดใบลาพัก
โอ้ไปละ
โอ้คือว่ามาช่วงปิดเทอมเนาะ
โอ้เห็นเอื่อยมากอยากมานำ
โอ้
ขัว
น่ารักเด้อพี่น้องเด้อสาวจันนี่เนาะค่ะ
แบบดอกไม้
เลาน่ารักหั้นน่ะ
ป่าเนาะงามแฮง
ดอกจำปาเพิ่นว่า ป๊าวิวดีมากเลย
บรรยากาศลมพัดเย็น
โอ้ยคิดฮอดเด้เนาะ คิดฮอดเจ้ากระรอกเลยบัดนี้ วัยรุ่นไปถ่ายรูปกันหลายอะ
ไปเบิ่ง เพิ่นบ่เคยมาเนาะครับเนาะ
พี่น้อง นี
ครั้งแรกของน้องจัน
่
อยู่ลาวยังแบบปีอยู่ลาวหันยามนี้ บ่มีดอก มันเป็นจังไดบ่มีดอก แบบมันมีแต่ใบ
มันมีแต่ใบเพิ่นว่า
แม่เนาะ
พูดยางบ่เร็ว
ยาวไปทางนั้นกันเลยเนาะ
<laughs> เฮ็ดคือมันเคยมานี่ซะเดียวว่ะ
บ้านฮู้จักติ
เอาแม่พี่น้องนี่นะ มันดอกไม้งามงาม
ดอกไม้งามเพิ่นว่า เอื้อยกับน้องเลยนี่พี่น้องเจ้าหน้าคือบ่คือกันเนาะ
เป็นสวนสาธารณะไงเป็นสวนที่พักผ่อนหย่อนใจ
อืม เพิ่นเห็นถังขยะ
เห็นถังขยะบ่นั่นเห็นบ่ อยู่บ้านเฮามีจังซี่บ่
มีอยู่แต่ทางบ่งามแบบไทยเนาะ
ถ้าอยู่กรุงเทพเขาเจ้าจะเฮ็ดเป็นเอาไม้มาเฮ็ดเป็น
อยู่
นั่นๆหยิบทิ่มให้แน่นั่น
โอ้ย
เออนั่น เก่งมากเก่งมาก
น่าฮักพี่น้องสาวลาวสาวจัน
สวนดอกไม้อลังการ
น้องจันกับสาวเดียเนาะ
จันยางกับเมื่อยอยู่แต่ทว่าน้องจันมาเห็นแบบนี้น้องจันเศร้าเมื่อยเลย
อยู่นี่ยังบ่งามเท่าพุ่นเลยอยู่พุ่นวิวงาม
เมื่อยอยู่มาแต่เดี๋ยวเศร้าเมื่อยเลย เว้าเก่งขนาดพี่น้อง
แล้วพาไป
น่ารักขนาด
ไปกันเลยเนาะ
ไป
บ่จักแต่น้องจันจะพ่อตอนนี้น้องจันจะเอาอาหารให้กระรอกเนาะพ่อพี่น้อง
เออ
เออเพิ่นสิให้อะเด้
ครั้งแรกเนาะบ่ฮู้ว่าสิครบหรือบ่ครบเนาะ
สิกระรอกสิคบเพิ่นบ่เพิ่นว่า
พี่น้องว่าหันไปเลย ถ้าไปบ่ทันได้มานี่คือว่าผาแท้เนาะ
เออ
ที่นี่เป็นงามอันนี้ งามแท้
อยู่เมืองไทยนี่เขาอนุรักษ์ไว้เด้ พูดอะ
เขาเจ้าอนุรักษ์ไว้
แต่คือบ่ลงมา บ่แม่นตัวนั้น
เห็นแล้วคิดถึงเลยอ่ะทุกคน
เดี๋ยวเขาก็ลงมา
สิมีโอกาสได้ไปอยู่บ่เราห้องแล้วเรากำลังห้องหากระรอกอยู่ไอ้ตูเนาะ
มามามาเด้เนาะเขาเจ้ามาแล้ว
อันนี้นก
มื้อนี้คือบ่เห็นลงมา
ตอนนี้กำลังหากระรอกอยู่เนาะจ้ะ
เงียบ ปกติจะหลายอยู่เด้
แนะนำเด้อพี่น้องเด้อตามที่สนามอันนี้ได้มาแล้ววิ่งแล้วตามที่สนามเคยไปนะ ประมาณช่วง4 โมงพี่น้องเนาะแบบเพิ่นกำลังลงมาหาของกินหั้นนะ
ตอนนั้นลงมาแล้วนี่
ถ้าเราไปถึกช่วงแต่ว่าเพิ่นก็สิลงมาเนาะถ้าช่วงเวลาช่วงบ่ายเพิ่นพักผ่อนนะพี่น้องเพิ่นก็บ่ลงมาให้เราเห็นเนาะกระรอกหั้นนะ
มาแล้ว เอาลูกขึ้นไปให้รถ <laughs> นกบินเฉียวหัว
ใส่เลยหากระรอกอยู่ตอนนี้
สงสัยอยากน้องจัน
อันนี้ น้องจานบ่เคยมาเด้ย่านบ่เคยเห็น
หรือว่าเขาต้องอมพีนก่อนมาคุยพี่น้อง แม่นเนาะ
เออมันสิเป็นจังซั่นล่ะ
ลงมาดิ ลงมา หรือว่าแต่น้องจันขึ้นไป
มันย่านมันขึ้นไปนอนเฉย
หรือแสน้องจันขึ้นไปบ่แล้ววะ
ปกติสิลงมาหลายเด้มื้อนี้อิ่มบ่พุ่นตัวนึง ย่างกันไปตัวนั้น
ช่วงใส่กระรอกอิ่มมาจากเนาะ
ลงมาแล้ว
นี่ลงมาแล้วลงมาแล้วพี่น้องนี่ <laughs> ลงมาแล้วหนึ่งตัว
เอาไปให้เลย
นี่ต้องค่อยๆนะคะ ต้องแบบว่า
บ่เอาไปให้ทั้งต้นรวด
นิ่งๆหั้นนะเพิ่นจั่งสิบ่ย้านเราพี่น้อง ถ้าเราแบบดุกๆดิกๆเพิ่นก็สิย้านเพิ่นย้านเราจับเพิ่นหั้นน่ะ นี่ นี่ตอดกินแล้ว
เอาอันเดียวเพื่อนพี่น้อง
เอาก็เอาเดียวมันขาบมันเขาก็ขาบอันเดียวแต่เขาจับบ่ได้เนาะ เอาสองอันก็เต็มปากกันยะเลยอ่ะ
เอาอันเดียวแล้วพี่น้องนี่กินกินกินเป็นตาหักเถอะ
พูนโดนมาแล้ว กา อีกา
กา กาก็มี เพิ่นอยากปล่อย
งามแฮงเนาะ บ่เคยเห็นอยู่ไสงามปานนี้จักเทื่อ
เห็นตัวเงินตัวทอง
เจอตัวแล่นหน่อย
พี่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 
เจอตัวแลนเข้าซะแล้ว นี่กินเลยดิ กินแล้วก็วิ่งหนีเลย ได้กินของคนน่ารักเนาะ ก็ <laughs>
ลงมาหลาเร็ว หมดอีกแล้วนะ
เอา โอ้ พุ่นนะ โอ้ บ่ย้านสาวจันเลยเนาะ แสดงว่าสาวจัน <laughs> เราเป็นคนดีเด้นี่พี่น้อง
บ่อยากมาเรียนอยู่ฝั่งไทยบ่บ่อยากมาเรียนอยู่ไทย
ถ้าคนบ่ดีกะหลอกมันบ่กล้ามาหาเนาะค่ะ
อยากมาเรียนอยู่
เอา
เฮ็ดจังไดเนาะบัดนี้
ไทยปากจัด
<laughs>
เป็นจังไดคือว่าอยากมาเรียนอยู่ฝั่งไทย ก็อยากมาเรียนอยู่ฝั่งไทยเนาะ เพราะว่าอยู่ฝั่งไทยก็เป็นประเทศที่ว่างามแหละ พ่อแม่พี่น้อง แหละ
อ่า
จันก็อยากมามีประสบการณ์เนาะ
อยากเรียนอยู่ฝั่งไทย
แต่ว่าย้านค่าครองชีพสูง
ย้านค่าครองชีพสูงแล้วว่ะ
ก็มีคนมาเรียนหลายอยู่เด้ ค่าครองชีพมากับพอบริการหลายกับอยู่บ้านเฮา
แต่ก็คือย้านหลายอย่าง แบว่าแต่ก็อยากให้น้องสาวมา
ก็คือว่าอยู่แหละมาผู้เดียวแม่นบ่ล่ะ มันบ่มี ถ้ามีครอบครัวมาอยู่นำก็ไค
โอ้เอื้อยกับน้องเนาะนี่เนาะเอื้อยผู้นี้น้อง
เออ
หน้าคล้ายๆกันอยู่เนาะพี่น้อง
นี่นะครับ พาสาวลาวมาเลี้ยงกระรอกนะ มื้อแรกนะครับ มาจากเมืองลาว เออ ย่างไปให้เลย เขาสิลงมานะ <laughs>
ยื่นให้
ยื่นให้เลย เออ
นี่สะเดียเป็นคนให้บัดนี้นี่
ไกลๆ ติ
โอ้ นี่กระรอกก็รู้ด้วยนะว่าสาวลาวมาหา สาวลาวมาแต่ไกลเลยนะเนี่ย
มีความสุขเนาะ ม่วนเนาะแบบนี้เนาะ
แม่น
อยู่หมดมื้อก็ได้
อยู่เบิดมื้อก็ได้
ม่วนได้พี่น้องเอ้ย
ปกติสิหลายกว่านี้เด้ เดี๋ยวนี้สงสัยอิ่ม
ปกติสิหลายกว่านี้ อันนี้ขนาดว่านี่ยังสะอาดเลย ขนาดลูกนี่นะยังหลายเลย ถ้าเป็น ถ้าเว้าหลายเดี๋ยวก็ว่าผิดศีล ผิด
น่าฮักพี่น้อง ว่าสองสาวเลยเนาะ เอื้อยกับน้องเลยนี่ หน้าคล้ายๆกันอยู่เนาะจ้ะ
แล้วก็เพื่ออาหารสัตว์ อาหารสัตว์ รู้สึกดีใจ รู้สึกว่าแบบมีบุญหลายขึ้นกว่าเก่า
อืม
แม่
รู้สึกว่าน้องจันได้เฮ็ดบุญเนาะมื้อนี้พ่อแม่พี่น้อง
เอาจังซี่สิถามความรู้สึกยังไกลๆกันในหันมาทางนี้
<laughs> สิถามความรู้สึก
เป็นจังไดมาครั้งแรกเป็นจังไดมันมีรู้สึกจังได
น้องจันนี่รู้สึกว่าม่วนแต่ก็ตื่นเต้นเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าอยู่บ้านก็บ่มีน้องจันก็บ่อยากกลับเนาะ
หน้าคล้ายๆกันอยู่เดะเนาะ โอ้
<laughs> อยากมาอยู่ไทยเลยแม่นบ่
แม่นเนาะน้องจันอยากมาอยู่ไทยแต่ก็
อันนี้
อยู่ไทยแบบมีถนนหนทางที่ว่าสะดวกสบายบ่คืออยู่บ้านน้องจันอยู่บ้านน้องจัน
อ๋อนี่เห็นบ่สกายวอล์กยาวเลยเด้
ทางเปื้อน
สกายบอกหมายความว่าจังได
<laughs> สกายบอกหมายความว่าจั่งใดล่ะวะ
สกายวอล์กหมายถึงว่าคล้ายๆว่าเป็นทางลอยฟ้าทางเดินลอยฟ้า
โอ้นี่เนาะ
ข้างบนจะเป็นสกายวอล์กเลื่อนได้
บ่
อืม
บ่ได้เดือนแต่ว่า
แม่นคล้ายๆบ่ได้เลื่อนแต่ว่ามันตรงไปเลย
โอ้
เราบ่ต้องย่างให้เมื่อย
สบายเนาะความรู้สึก
ก็เป็นความรู้สึก
ของน้องเดียนี่ก็คือ
เออ
ได้มาครั้งแรกเลยเนาะพ่อพี่น้องก็มาครั้งที่สองก็คือเอาน้องสาวกุหลามาเนาะครั้งที่สามก็คือเอาแม่มาครั้งที่สี่น้อง
เออ
โอ
สาวบอกว่าอยาก้มาเห็นประเทศไทยว่าซั่นเพราะว่าเห็นในคลิปแล้วน้องฮักประเทศไทยแฮงเนาะก็เลย
แม่นเนาะ
น้องจันนี่ก็มาที่แรกแม่นบ่
แม่นี่ครั้งแรกแต่
แม่นมาที่แรก
อ๋อ
ว่าน้องเดียนี่หลายดอกแดดแล้วก็ไหลมาเห็นงานอยู่ฝั่งไทยนำเนาะพ่อพี่น้อง้
โอ เราเคยเฮ็ดงานอยู่ไทยเนาะพี่เนาะ
แล้วก็ยอมรับว่าคนไทยใจดีแฮงเนาะ
นี่แสงพระอาทิตย์เนาะพ่อพี่น้อง
อ๋อ <laughs> เอาสิลงมาแล้ว
เอ๊ฝั่ง
เอาสิเนาะก็ได้ความรู้สึกของน้องๆเนาะครับเนาะที่ได้มาเมืองไทยแล้วก็ได้มาให้อาหารกระรอกเพราะว่าอยู่บ้านบ่ได้มีแนวนี้นะครับ อยู่บ้านบ่ได้มีจังซี่อยู่บ้านเขาบ่ได้อนุรักษ์โอ้เขามีอนุรักษ์อยู่แต่ว่าอัน
บ่จ้า
คนเขาก็จับกินคือเก่าครับ
โอ้พี่น้องโอ
หรือว่ากฎหมายยังบ่แข็งแรงเนาะครับเนาะ
้กระรอกรู้ด้วยนะว่าสาวลาวให้อาหาร
เริ่มมาแล้วเริ่มมาหลายๆแล้ว
ที่มาหาไหนบ่ คันเพิ่นรู้ว่าเรามาให้อาหารเพิ่นสิเริ่มลงมาหลายๆเด้อพี่น้อง
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเด้อก็ขอฝาก
ให้อาหารแทบบ่ทันพู้นแหล้วมันน่ะ
เด้อ
น้องเดีย
น้องเดียสาวลาวเนาะสองไม้กับ FC ถามมาหลายว่าสองเก่าไปใช้สองเก่าหั่นโดนปิดไปแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องแต่ก็บ่เป็นหยังเพราะว่าเฮาฮักและหลานทำคลิปเนาะ
บ่เป็นหยัง เออ
แม่นเนาะ
สู้ต่อไปเนาะพ่อแม่พี่น้องพบกันคลิปหน้าเด้อกราบสบายดี
ตอนนี้พวกเราทั้งสองเอื้อยน้องก็สิได้ลาไปก่อนเนาะ
อ่า ครับ
ค่ะสบายดี
สบายดีครับสวัสดีครับ
สบายดี